ถ้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนา้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนถ้าขายดีมีกำไร ขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนรวยรวยดังกันดิดังกันดิท่านสมเด็จฮะกับท่านสเด็จธงชัยวัดไทริตรนะครับหลวงพ่อแปะท่านมาส่งนะฮะขายดีมีกําไรไม่ขาดทุนนะฮะคานี้เป็นคําของหลวงแปะหลวงพ่อเลยนะที่ท่านเผยแผ่ น,นายมเพชรเจ้าครับอาจารย์ครับผมจับลยนะจับเลยแลวมิลล์ไลด์ไปไหนอาจารย์เอาเรถทักมาใหม่เดี๋ยวต้องหาก่นอนอาจารย์บสบายดีนะครับสบายดีดูมาทางไปดู Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ